สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปหาพี่ดารานะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปทำไปฟังสวดอภิธรรมนะคะมื้ออื่นเพิ่นก็ไปส่งสการแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปกับไก่บัวแก้วนะคะแล้วก็ซิมี่โซเฟอร์ขับรถให้นะคะ ซึ่งมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อย่าอย่าเว้าขามขาดไว้แค่นั้นนะครับถ้าขาดไว้แค่นั้น เอฟ ซี มันมองว่าโอ้ยไปกับผู้บ่าวมี
โอ้ยบัวดอกกะสิผู้บ่าวตัวเนาะกับหลวงพ่อองค์หนึ่งค่ะ
เขาจะมองแบบ
ก็ลงบอกหนึ่ง
โอ้ยบอกแบบบ่บ่แม่นคนไว้นี่ก็ได้
ครับ
ได้ค่ะพี่น้องเบิงสิพี่น้องเบิงนะคะ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
พี่โต้งพี่โต้ง
ฮะ
นี่พี่โต้ง
หลวงพ่อนี่ดีอย่างหนึ่งนะ
โต้งใด
เอานักบ่เคยได้ยินติโต้ง
บัวหลิว
ดังกระดอตัดผมทรงนี่
โอ้เนาะ
ว่าแม่นโต้งไอ้นักร้องดอก
โต้งยัง
โต้งปลาเผา
โอ้
ก็ไปกินปลาโชค
ไปหอดปานงานเฮาจังพอกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ก็ลุมลุกคุกข้านลุมหลายนะคะ
หาทางไปก่อน
ไปตาม จี พี เอสค่ะ
สุภาตาเคยมาไป
โบ จี พีเอสพาไปจังไหนเฮาจะไปจังสั่นล่ะ
เอาไป
อ่า
ถ้าดึงจุดเด่นออกมาสิบ่ครับ
สิ่งสิ่งอ่าใช่แต่
วันนี้เราไปซีมอนรวมสวดอภิธรรมกับเพื่อนนะครับ
ตอนนี้ฮอดบ้านงานแล้วค่ะพี่น้องฮอดบ้านเพิ่นแล้วนะคะ
ดีกว่าต้องไหม
หลังคาแดงหมดทุกหลังค่ะพี่น้อง <laughs> ขี้ฝุ่นหลาย วันนี้นะคะ โอ้ยพ่อใหญ่
เอาตกใจวันนึกว่าคนเห็นเจ้าของ
โอ้ยคน ที่ไหนไกลว่าเป็นคนดิไปพี่น้อง
หลายเมื่อไร
หลายมือเนาะ
ครับมา
ครับ
กลับมาจากมื้อนั้นก็
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องตาจะเมื่อนมาขึ้น
ตาสิเพิ่นว่าขึ้น
ยังไร
ยากหลายอย่าง
แขกหลายบ่ตอนนี้
บอบอบอ
เพิ่นสวดจักโมง
ทุ่มหนึ่ง
นั่นเห็นบ่
สวดอภิธรรมร่องคณะเจ้าอำเภอผู้บาเจ็บเพิ่นมา
อืม
อืม
เฮ็ดให้
ไป
พวกเสียอยู่
ไปไปไปส่งเพิ่นมื้ออื่นนั่นเนาะ
ช่วงนี้นั่นล่ะคนกับพวกราก็ดีอยู่คือมาเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็
วันเสาร์ แม่น
ครับ
นี่กันไปมันจะบ่แออัดแม่น
ทยอย อืมทยอยมา
อ่ะ
บ่ได้มาบึบเดียวเนาะมันจังบ่
อืมมาจากที่ว่าไปปาร์ตี้กันนั่นล่ะก็ครับ
เป็นตาย้าน
มาตั้ง จี พี เอส มามาสอดสักไข่
อืม
โอ้ยย่านว่าสันมันเปรียวบัดนี้ ผู้ไปน้ำกะลาบเนาะเด็กน้อยเนาะเออบัดที่นี่จังไดจังมาอัน
ไป นี่เอาสาธุ
นี้
เฮ็ดบุญนะ
โอ้ขอบคุณอะไรขอบคุณอะไร
เชิญคุณนำครับ
ค่ะ
จ้าสาธุขอบคุณอะไรโอ้ยพี่พอเราผู้ไรดอกตี้เราอยู่ในเฟซกะติ้งหนองติ้งหนองมาถามเด็กบัญชีเขาอยากอยาก
ครับผม
อืม
ง่วมน้ำเนาะว่าได้ไปหาขอผู้ใดเด้
เอาเขาเจ้าก็อยากเฮ็ดบุญ
เออ
เขาเจ้ากินบุญเฮ็ดอิหยังเขาเอิ้นไป
มาแล้วมาฮอดมาเนี่ยจังใดจังอัน เว้าว่าฉัน
อ่า
นั่นละยามมื้ออื่นเช้าเพิ่นตาย
โอ้เพิ่นไปยามมื้อเช้า
เออยามมื้อแลงตีเนี่ยล่ะข่อยมาจากมื้อเช้าหั่นล่ะมาฮอดนี่สี่ทุ่มกว่า
อ่า
เว้าบ่เช้าอ้ายเพิ่นก็มานอนเป็นหมู่กับน้องชาย
อ่า
เออบัดนี้คนที่บ่คนเฝ้าคนป่วยน่ะอยากนอนแต่คนป่วยบ่นอนบัดนี้
อืม
อืม
เว้าก็ต้องได้ชวนเว้าน้ำเล่า
อืม
ครับ
อันแม่ เออเว้าม่วนดีใจแม่นางดีใจอ้าววันนี้มาหาดีใจจังซั่นจังซี่เว้าปะน่ะ
อืม
ก็เลย นี่ล่ะอันนี้ผู้รักผู้ใหญ่ อันนี้
สวัสดีค่ะ
อบตสทนายกแม่นยังบ่แม่นเพิ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เทศบาลนะครับ ก็กันไปใส่หน้ากาก
ใช่อาจารย์จำกันบ่ได้ดิ
อันนี้บ้าวโซกก็เนี่ยบ้าวโซกที่อันกับอันนั้นแม่ครับอันสายันน้ำลุงแม่ นั่นโอ้เห็นว่าโอ้ดังนี่นี่นะ บ้าวโซกเสียงรอ
ครับสวัสดีครับ
บ้าวโซกเสียงรอจะมาลองเพลงมาได้
พี่น้องเข้าไป
ว่านี่ก็แนะนำกัน
บ้านพี่ดารานะคะ
อันนี้หนุ่มสยามใช่เลโอเนี่ยคนดังก็นี่
น้องฟานน้องฟาน
ก็พี่น้องเข้ามาหอดมาถึงแล้วนะคะ
จ้าแม่อันนี้แม่
ก็สิ แม่สวัสดีค่ะ
เอาเส้นเส้นเส้น หกในจักหน่อยยังสิล่ะเงี้ยห่างๆลงปาดดูปวกกินไปก็ อืม มันละกลับมาเพิ่นเว้าว่าสั่น เพิ่นเว้าบ่เศร้าเพิ่นดีใจน้องกับอ้ายเพิ่นมานอนเป็นหมู่
แล้วจะปีนี่
หกสิบสาม
หกสิบสามพอเฮ้ยจะงอยออกไหมคือหกสิบสาม
เออ ซื้อเอาตายวันที่ห้า
มาด้วยเอาพวกหามันก็ออกหกสามเลยเลขใหญ่
สามหก
โอ้จะออกเลขกลับว่ะ
อืม
ตามทุกเย็น
เดียว
เทื่อเดียวโอ้ยเนาะ นางเอกเกกับนางเอก บัวแก้ว
เอื่อย นู่นเรา คนที่ลูกบ่เศร้าไง เหมือนที่ว่าเอื่อยบอกอยู่เถียงหน้ามันวะ เราวันที่เนี่ยที่บ้าน
เนี่ยนั่งอยู่ในแม่นั่งเนี่ยอันนี้เตียงเราอยู่นี่ได้เนี่ย
เออนั่นแหละ เอาคนขี้ลูกตอนนี้กับคนขี้ลูก
บ่
เออ
ได้พอ
โอ้เตียงเราอยู่นี่
เตียงเราอยู่นี่เราที่สอนในมุตัวฟังตอนที่เขาแต่งหน้าน่ะ
อืม
นั่นแล้ว
ฟ้าสมัยได้เนี่ย
ไม่กระซ้าส้มน้อยเนาะไป
ไม่เป็นสาวทำ
พ่อเย
มางามตัวก่อน
พ่อเยสายันว่าโอ้บ้านเราทั้งเงทั้งเงาอีหลี
กูหน่อยพวกเนี้ยปวกกูน่ะ
พ่อใหญ่สายันมา
ถนน
กูน่ะเรื่อง
สั่นพ่อ
ถนนไหม
ๆกูน่ะ
ใหญ่สยามใช่
สมัยตะกี้กับจังสีลายยันเหี่ยวกับเหี่ยวลงปวง
โอ้ยบ่ล่ะ
อีหลี ยันเหี่ยวกับเหี่ยวลงปวงสมัยตะกี้ กับพี่น้องพระพระอาจารย์มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสิสวดฟังฟังพระสวดก่อน
แต่เจ้าของงานกับบทายจากมือจากมาไปกดอีหยังมือขึ้นเนี่ย
ให้กำลังใจคือเก่าขอบคุณมากเลยนะคะ
ไปยัง
ขอแสดงความดีใจกับพี่ดาราเด้อขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เด็กน้อยออกไปให้หมด
แสดงความดีใจอีหยัง
แสดงความเสียใจ
ที่เรียนอย่างนี้ได้ว่าแสดงความดีใจ
หูหูมันแวพี่น้อง
<laughs> ป้าดบ่พากันไปหาเหตุการณ์เฮ็ดงานบ่เด็กน้อยคือหลายแต่บ้านเนี่ย
เป็นหยัง
เอ๊ะอยู่แต่บ้านเอากัน
พ่อแม่บ่มีเวียก
เด็กน้อยหลายๆ
เก็บบ่ได้ไปเฮ็ดลำเพื่อนบ่เดี๋ยวให้เพิ่นตอบให้เด้อค่ะมื้อแลง
สาธ
ฉันเธอต้องคุยแล้วเธอต้องคุยเมื่อแรงนี่แหละ
ุ พระจักองค์นี่
แม่แน่ใจจ้ะ
ครับ
สาธุ
ครับ
สาธุเพื่อเอาขากล่องแม่นะ
ครับ อ่ะ อิมินา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูสยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูสยามะ พุทธา
พ่อพญาสลายเป็นพ่อนางเอกซะไป
เพชรลำเพิ่นจ้า เกสุพัตตาบัวแก้วศรีอุบล
อืมสาธุสาธุ
เธอให้ฉันถ่ายอะไรเนี่ยฉันถ่าย
ร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ใครไปนี่
รูปหรือถ่ายวิดีโอ
นะ
เออถ่ายวิดีโอ
ถ่ายแล้ว
อ่าเมื่ออื่นส่งสการเนาะเงินเนาะอ่า พระผู้ว่าออกตัวไว้ก่อนเด้อ เอ่อเพราะว่ามื้ออื่นก็ส่งสิบ่ได้มาร่วม
เขาคือว่ามีน้ำหยาด
บ่ได้มาร่วมแต่ว่าพระเพิ่นมาอยู่เฉพาะพระครูนะ
นี่เด้นั่นเด้เธอ
เฉพาะพระครูบ่ได้มาร่วมมื้ออื่น
เอาน้ำมาหยาด
เพราะว่าสิได้ไป
เอาขวดเดียวกันก็ได้
เป็นเพราะว่า
จ้าเนี่ย
เออเพราะว่ารับงานทั้งเป็นเพราะว่ามื้ออื่น
เอาขวดเดียวกันเอาอันเดียวกันก็ได้
อืมช่วงนี้ก็ เดินสายซ้ำกันกับหมอลำนะ
แนว
จะเริ่มยื่นเพื่อนกับ
มีไพ่มาไออามาเบิดทุกข์เบิดโศก
ตรง ประกาศเล่าเป็นครั้งสุดท้าย
อยู่ดีไม่แห้ง
นะครับทางเจ้าภาพจะยื่นเพื่อนเด้อ
ฝากความทุกข์ความสุขไว้นำแม่ธรณีคิดหยังเกินขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
นะครับ สำหรับแรงนี้นะครับก็คงประมาณนี้เรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติได้มาร่วมงานน้ำกัน
ขอให้มีแต่คนฮักคนเมตตาขอให้มีวาสนาหมดหนี้หมดสิน
รับประทานอาหารน้ำกันก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับ นะครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่มาร่วมงานครับขอบคุณครับ
เวรกรรมใดลูกหลานเคยทำก็ขออโหสิกรรมเด้ อเจ้ากรรมนายเวรก็ได้เทวดาประจำตัวลูกด้วยสาธุ ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
สายันนั่นลุง
เอาเสียงอีหยัง
พ่อข่อยห่วงรถเด้ แล้วห่วงรถซาเล้ง ใช่มันมันลองตลอดไหมมัน
เสียงรถเล่าติว่าหัน
เออ เราแพงเด้
เอา จ้า
ที่ของเรา
ทะเบียนรถนี่ยังคือ
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง
อืม
เออ มาดี
เจ็ดสอง
จ้า เอาอาจารย์กับขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณอะไร
อ่ะ ไปวันนี้กลับเด้อวันนี้จ้าสวัสดีค่ะ
จะไปร้องเพลงน้ำคุณคนละ เอาขอบคุณหลายๆอ้ายขอบคุณหลายๆ
ครับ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 พอกัน
จ้า
ไปแยกกับ
นี่ครับ
จ้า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 ขอบคุณหลายๆนางเอกเก๋
จ้าไป จ้า
ก็กลับวันนี้เหรอ
จ้ามาน้ำเพิ่น
เราซื้อบัตรสู่อีพีได้เนี่ย
แม่นวะ
ใช่ค่ะ
เออเราดีใจเราได้เห็นตัวเจ้า
อีพีอี พีละห้านะ
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปบ่
หลวงพ่อออกมาแล้วหลีกทางเพิ่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
ฟังบุตรเพิ่น
สาธุ แค่เหลี่ยมคนละคณะแล้วค่ะ
ยายแหลมคนละคณะ
เจ็ดสองคือได้เลขล่าง